หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝัน จะกลับมา เหนื่อยยาก
ในเรื่องของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบรบือนั้นอยู่ในเขตของอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามเป็นอำเภอที่มีชื่อเสียงคือมันแก้วบรบือและที่ตามมาติดๆคือความสวยงามของบัวหลวงริมหนองบ่อก่อนที่ท่านจะไปถึงสักการะท่านเจ้าปู่จูมคำแวะชมแวะความงามแวะดูความงามของบัวหลวงได้ที่โนนหนองบ่อนอกนั้นยังเป็นอำเภอที่สงบร่มรื่นประชาชนอัธยาศัยดี
ชาติไทย หัวใจเต้น ตามฝัน ให้สุดฟ้า เหงื่อที่ไหลบ่าแบกหวังมา ล้านคนไทย ใจเป็นล้านดวง เกี่ยวเป็นพวงร้อยมาลัย ให้สุขใด ในโลกล้วนไม่เทียบทัน ฝันผู้ใฝ่ดี โลกเรานี้มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ใจเรา
และแล้วเวลาแห่งความตื่นเต้นที่จะพิชิตเขาเป็นครั้งแรกของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบรบือได้เริ่มต้นขึ้นเวลา เจ็ดโมงสี่สิบเก้านาทีที่สวนป่าโศกแต้ห่างจากหินช้างสีประมาณเจ็ดกิโลเมตร เวลาแห่งความอดทนด้วยแรงศรัทธามุ่งมั่นที่จะพิชิตหินช้างสีได้เริ่มต้นขึ้นแล้วต่างคนต่างขมีขมันที่จะพิชิตหินช้างสีด้วยจิตใจที่ฮึกเหิมและบากบั่นเต็มที
ยี่สิบสองมีนาคม
่
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันอาทิตย์ ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบรบือ ได้มาปั่นขึ้นเขา จุดชมวิวหินช้างสี อำเภอ ไอจังหวัดขอนแก่น ครับ ขณะปั่นขึ้นเป็นช่วงแรกของการเดินทาง ครับ ก่อนอื่นเราก็อยากจะทักทายเพื่อนร่วม ชมรมซะก่อนคือเฮียกวงครับผมสวัสดีครับเฮีย มีความรู้สึกไงบ้างครับ
เยี่ยมมากครับวันนี้อากาศเยี่ยมมาก เพราะว่าไม่คาดคิดว่าอากาศมันจะดี ไม่ถ้าถ้าไม่ได้มาวันนี้ถือว่าผิดหวังอย่างมากเลย
ครับผมครับครับขอบคุณครับผ่านมาหนึ่งกิโลเมตรมาเจอเสือเสือตัวที่สอง เสือเล็กนั่นเอง ครับ สวัสดีครับเสือเล็ก
สวัสดีครับ
มีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ยอดครับ
หินช้างสีเพิ่งมาได้สองกิโลเองยังไม่เหนื่อยใช่ไหมครับ
ครับยังยังสู้สู้
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับที่
บรรยากาศ
ยี่สิบสองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแล้วขาแรงของเรา เร่งตั้งแต่ช่วงแรก พอได้ สามสี่ กิโล ช่วงนี้ ก็ ต้องจูง ครับ นั่นก็คือ เสือเล็กกับเสือเฮง ครับ ใครไม่ไหวก็ต้องอาศัยอย่างนี้แหละครับค่อยๆไป สัมภาษณ์เฮียเฮง เสือเฮงว่า มีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
โอ้ยเหนื่อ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 ยมาก ไปไม่ไหว
ไปไหวต้องเดินใช่ไหมครับผม อ่าโอเคครับผม ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางอย่าง สบายใจนะครับครับมาถึงเสือตัวที่สามเป็นเสือสาวแห่งบรบือนะครับผม ขณะนี้ได้หยุดพักมาพอสมควร อายางตายกำลังออกครับ ครับ อ่าพี่สาวมีความรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอด เหนื่อยสุดๆเลย ขึ้นเนินตลอด อาจจะเป็นที่กำลังไม่เพียงพอมั้งคะ
นอนหลับหรือเปล่าครับเมื่อคืน
เมื่อคืนตื่นเต้นมากไม่ได้หลับได้นอนเลย กลัวไม่ได้มากลัวไม่ทันเพื่อน
นั่นนะสิครับผมอันนี้เป็นคำจากปากของอาจารย์สุภาวรรณนะครับหรือเสือผาของเราเองขอให้มีความสุขในวันนี้ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ สู้ๆค่ะ
ครับ แล้วก็
สู้
สองเสือนี่รู้สึกว่าจะเดินมาตอนนี้ความดันขึ้น
ไม่ไหวเลย
สู้สู้
ความดันขึ้นแล้วครับ
ได้พลังน้ำ
ครับ
หลายคน
สู้ๆค่ะ
เชื่อใน โชคชะตา บางคน
ในที่สุดผมก็มาถึง
เชื่อมั่นในตัวเอง
อีกสองกิโลหินช้างสี
ชีว
อีกสองกิโลเท่านั้นิโชคดีครับ
ต เรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจโอดออดหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมทอดใจ
ครับอุทยาน แห่งชาติน้ำพอง ประจำหน่วยพิทักษ์นพสามหินช้างสีวันนี้เรามาเจอ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่อยู่ที่นี่สวัสดีครับคุณพี่ครับผม
สวัสดีครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
เพียงฤทธิ์นามาครับ
ครับผมมี คนมาเที่ยวเยอะไหมครับที่หินช้างสีนี่ครับ
ช่วงนี้ก็เบาบางนิดหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นหน้าแล้งนะครับ
ครับผม
แต่แต่ถ้าหน้าฝนหน้าหนาวแล้วก็โอเคครับผม
ครับผมอยากจะเรียนถามว่าหินช้างสีมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
อ๋อแต่ก่อนแต่ก่อนภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาเทือกเขาภูพานคำซึ่งแต่ก่อนเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มีช้างป่าเยอะนะครับมีช้างป่าเยอะพอดีประวัติของว่าหินช้างสีเนี่ยช่วงนั้นมันช้างป่าเยอะพอดีช้างมันไปเกลือไออะไรนะเกลือโคลนแล้วก็เอาเอาหลังมาสีหิน หินหินที่เป็น
ครับผม
รูปร่างของหินช้างก็เลยชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกเลยว่าหินช้างสีครับ
ครับผมแล้วก็อุทยานนี้เปิดแล้วหรือว่าลาดยางขึ้นมาบนข้างบนนี้นานกี่ปีแล้วครับ
อ๋อช่วงระยะนี้ก็ประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
สองพันห้าร้อยสี่สิบหกก็ประมาณสิบสองปีผ่านมาแล้วนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมก็ คนก็เริ่มมาเที่ยวเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวัน
ครับ
เพราะว่าเริ่มโปรโมทแล้วก็มีจัดมาราธอนมั่งปั่นจักรยานแต่จักรยานยังไม่เคยจัดแต่มาราธอนมีมีมาบ้างแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับครับทุกทุกปีครับมินิมาราธอนหินช้างสีจัดแล้วประมาณสิบปีแล้วครับผม
โอเคครับผม
ติดต่อกัน
ครับต้องขออนุญาต ท่านเพื่อจะไปชมความสวยงามของธรรมชาติของหินช้างสีครับผมขอบพระคุณมากครับ
ครับครับครับผมยินดีต้อนรับครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย มาจากที่ไหนกันครับเนี่ย ทำอาหารมาจากที่ไหนครับ
ทางไกลค่ะ
มาจากทางไกลเลยเหรอครับผม โอ้นี่ส้มตำน่าจะอร่อยเนี่ยส้มตำปลามั้งครับเนี่ย
ส้มตำไม่ใช่ปลาส้มตำสาลา
อาส้มตำปูนะครับผม โดยแม่ครัววันนี้เรามีข้าวเหนียวเรามีหมูทอดเรามีผัก ครับ นี่ส้มตำนะครับ ส้มตำ อันนี้น้ำวิตามิน
อร่อยมาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทางให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
หวังไกลสุดฟ้า หนึ่งคนกล้ายังตามฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน พรุ่งนี้ฝัน จะกลับมา เหนื่อยยากอ่อนล้า กว่าจะคว้าได้ดังหวัง ต้องจริงจัง ตั้งใจ มัน สิ้นเดือนวันปี ล่วงไป วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจ ผู้ใฝ่มา วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลงชาต ไทย หัวใจเต้น ตามฝัน ไปสุดฟ้า เหงื่อที่ไหลบ่าแบกหวังมา ล้านคนไทย ใจเป็นล้านดวง เกี่ยวเป็นพวงร้อยมาลัย ให้สุขใด ในโลกล้วนไม่เทียบทัน ฝันผู้ใฝ่ดี โลกเรานี้มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ใจเรา วันนี้ฝันเป็นจริง เช่นใจ ผู้ใฝ่งาม วันนี้ฟ้ากว้างกระหึ่มเสียงเพลงชาติไทย หัวใจเต้น ตามฝัน ไปสุดฟ้า ฝัน ผู้ใฝ่ดี โลกเรานี้มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ ใจ เรา
ชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมมังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวซ่อนกลิ่นยี่ท้อช่องคอมนทา สายหยด
อุทยานหินช้างสี มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ขณะนี้ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบรบือ ได้พยายามฟันฝ่าอุปสรรคอันหนักอึ้งได้มาถึงหินช้างสีโดยประธานชมรมคุณแม่ใหญ่จอยประเทืองเสนามาศอยากจะ สอบถามว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เยี่ยมมากก็ดีใจ อายุเราป่านนี้ขึ้นมาได้ตรงนี้แปลว่าสุดยอดของชีวิตแล้วค่ะ
เยี่ยมมากครับสำหรับคนต่อไปที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์อ้าวน้องนุ้ยความรู้สึกไงบ้างครับ
ความรู้สึกสนุกมากครับมันดีทริปต่อไปผมจะไปอินทนนท์กับเพียควง
เออ
โอเคขอบคุณครับ อ้าวทีนี้ น้อง น้องแจ็คมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ครับวันนี้มากับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็มีความสนุกมากครับผมทริปหน้าไม่พลาดครับผม
โอเคขอบคุณมากครับอ้าวทีนี้อ่าเสือเขียวครับเสือเขียวมีความรู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้อันนี้ก็ในความรู้สึกผมสุดยอดมากครับไม่เจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยครับสุดยอดมากครับ
โอเคครับผม อ้าวเสียแอร์ครับเสียแอร์ครับผม
โดนผมมาทีรู้สึกว่าปลื้มใจมากเลยครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริง
ครับโดนผมมาทีเป็นอย่างซี่แหละครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากครับอ้าวน้องพิษครับทีนี้น้องพิษครับ มีความรู้สึกไงบ้างครับ
ยอดค่ะลุงไก่
สุดยอดทางไหนครับ อย่าพูดกำกวมสิครับ
ทางโน้นสูงมากค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะครับอ้าวเสือนี่มีความรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
สุดยอดทางไหน
ทางโน้นสูง
อย่าพูดให้เมียคิดมากดิเมียก็มาด้วยนะไหนเมีย อ่านั่นนั่นเมียยิ้มอยู่นะ สุดยอดทางไหนพูดมาตรง
ๆทางโน้นสูงมากมาก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวเสียบ้ม น้ำเต้าหู้เพิ่มพลังถ้าไม่ได้น้ำเต้าหู้ขึ้นมาไม่ได้ครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ อู้มาเลยครับอู้เหนือก็ได้ครับ
ปีปีน้องๆว่ามันม่วนขนาดนะครับผมม่วนทั้งมันทั้งโหดทั้งเหนื่อยครับผม
แต่ก็ขึ้นมาด้วยรอดด้วยปลอดภัย ขอบคุณมากครับอ้าวน้อง น้องตั้ม วัยรุ่นมีความรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยครับเหนื่อย
เหนื่อยด้วยเหรอวัยรุ่นเหนื่อยด้วยเหรอ
วัยรุ่นก็เหนื่อยเป็นครับ
เหนื่อยเป็นเหรอ
ครับผม
มันเหนื่อยได้ไงวัยรุ่น โอเคขอบคุณมากครับ อ้าวทีนี้ สองสาวแห่ง ตระกูลนัทยายมีความรู้สึกไงบ้างครับ
วันนี้หนูมากับคุณแม่ สุดยอดชิวๆค่ะป๋าแค่นี้เองเยี่ยม
คุณแม่เดินตั้งแต่ตีนเขาจนถึง
ไม่บอกคุณ
เนินเขา
ปั่นตั้งแต่ตั้งแต่ตีนเขาถึงเนินเขาเยี่ยมยอด
มันมันเบ้าไม่ออกอากาลิศเพราะว่ามันมีคนมาหยุมนม
วาย อ้าวอ่า
มีคนมาหยุมนมเหรอใช่
เหนื่อยครับ
ไม่ได้
อ้าวขณะนี้น้องอ๊อฟกำลังโทรศัพท์ไปบอกกิ๊กบอกแฟนอยู่ เพราะว่ามันยุ่งยากเกินหนีแฟนมาเที่ยวมีความสุขไงบ้างครับ
ไม่เคยปั่นขึ้นภูเขาอย่างนี้สักทีครับอยู่ทางลาบปั่นได้เร็วแต่ขึ้นมาไม่ไหว
โอเคขอบคุณมากครับผม
อ่าต่อไปชมรมจักรยานสุขภาพเพื่อบรบือของเราจะได้รับประทานอาหารที่ก่อนเข้าอุทยานเสร็จแล้วถึงจะไปถ่าย ทำวิดีโอแล้วก็รูปภาพอัน สวยๆอีกต่อไปนี่คือรถ service ของเรานะครับ ครับผมแล้วก็บรรยากาศของที่พักริมทางของเราก็ เต็มไปด้วยผู้คนชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพอำเภอบรบือ ครับผม วันนี้นับว่าเป็นลาภปากของชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพบรบือที่ได้มาเจอใจดีๆจากชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพขอนแก่น ครับผม ครับเป็นบุญบารมีของ ชมรมจักรยานบรบือจริงๆครับวันนี้ ได้มีโอกาสได้มากินไอติมฟรีครับผม ชมรมบรบือมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจมากครับ
ดีใจมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับ อ่ามีความรู้สึกไงบ้างครับวันนี้
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมาก ไปไม่ไหว
ไปไม่ไหวต้องเดินใช่ไหมครับพี่สาวมีความรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดค่ะสุดยอดเหนื่อยสุดๆเลยขึ้นเนินตลอด อาจจะเป็นที่กำลังไม่เพียงพอมั้งคะ
อ่านอนหลับหรือเปล่าครับเมื่อคืน
เมื่อคืนตื่นเต้นมากไม่ได้หลับได้นอนเลยกลัวไม่ได้มากลัวไม่ทันเพื่อน
นั่นนะสิครับผมอันนี้เป็นคำจากปากของอาจารย์สุภาวรรณนะครับหรือ
ใจ จักรยานกับมอเตอร์ไซค์อย่างไหนปลอดภัยกว่ากัน รถที่ช้ากว่าแต่ช้าปลอดภัยถึงบ้าน
ให้ความเย็น
วิ่งไวชนกันโรงพยาบาลมาแล้วมากมาย
ร่ำรวยแล้ว
แต่ก็พาเจ้าปลอดภัย กลับใจเสียก่อน
ครับ พ่อใหญ่ช้างแห่งชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพสารคาม ปั่นขึ้นมายังไม่ได้พักเลยครับเหนื่อยมากมีความรู้สึกไงบ้างครับ
อย่ามาถาม
อย่ามาถามมาท่าน เฮียเฮงครับสวัสดีครับผม
ครับ
ต่อไปเราจะลงเขาแล้วเนี่ยอยากจะทราบเทคนิคการปั่นลงเขาครับผม
เบรกลูกเดียว
ใส่เกียร์อะไรครับลงเขาเนี่ย
ใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์หนึ่ง
ใส่เกียร์หนึ่งใช่ไหมครับ ลงอย่างช้าๆใช่ไหมครับ แล้วมีเทคนิคอะไรพิเศษบอกเพื่อนๆครับ
นี่แต่เบรกอย่างเดียว
เบรกอย่างเดียว
อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักสักที เดี๋ยวค่อยไป
อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำ